เสียหายกว่าร้อยล้าน กรณีศึกษาดารุมะซูชิ ขายแฟรนไชส์ทิพย์คูปองทิพย์ นับว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการธุรกิจร้านอาหารอย่างหนัก กรณีร้านบุฟเฟ่ดารุมะซูชิ เปิดขาย voucher ราคาถูกเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จนคนแห่เข้ามาจองซื้อจำนวนนับแสนใบ ก่อนที่เจ้าของแบรนด์จะปิดร้านหนีหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่เพียงเท่านั้น ยังหลอกให้ผู้สนใจเข้ามาลงทุนซื้อเปิดร้านในรูปแบบของแฟรนไชส์ที่ไม่ถูกต้องผู้ลงทุนแฟรนไชส์เพียงมีสถานที่ มีเงินลงทุน สองถึงสองจุดห้า ล้านบาท ไม่รวมตกแต่งร้าน ไม่ต้องลงมือบริหารเอง เจ้าของแบรนด์จะจัดหาพนักงานให้ สั่งซื้อจัดส่งวัตถุดิบ บริหารจัดการให้ ผู้ลงทุนนั่งรอรับเงินส่วนแบ่งที่ได้แต่ละเดือนเท่านั้น ซึ่งระบบแฟรนไชส์ที่แท้จริง ผู้ลงทุนจะต้องบริหารธุรกิจเอง และจ่ายค่าสิทธิให้แก่เจ้าของแบรนด์ด้วย กรณีดังกล่าวพบว่ามีผู้ได้รับผลกระทบไม่ต่ำกว่าพันราย สร้างความเสียหายไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาท อีกทั้งผลกระทบยังลุกลามไปยังภาพลักษณ์ของธุรกิจร้านอาหารบุฟเฟ่ต์และธุรกิจที่ดำเนินธุรกิจในรูปแบบของแฟรนไชส์ ปัจจุบันแม้ว่าตำรวจสอบสวนกลางจะจับกุมนายเมธาชลิงสุข เจ้าของร้านดารุมะซูชิที่หลอกขายบุฟเฟ่แซลมอนทิพย์ได้แล้ว โดยตั้งสองข้อหา แต่ยังไม่รู้ว่านายเมธาจะคืนเงินดังกล่าวให้แก่ผู้เสียหายหรือไม่ กรณีดารุมะซูชิถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่อยากมีกิจการเป็นของตนเอง แต่ขาดการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับระบบแฟรนไชส์ที่ถูกต้อง เพราะแฟรนไชส์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่ใส่เงินและรอรับปันผล ต้องบริหารธุรกิจเองด้วย
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ